พี่น้อง พี่น้องมาต่อกันเช้า โอ้ย เมื่อวานนี่ คาแต่โมโหบ่ได้ถ่ายคลิปต่อค่ะ เมื่อเช้านะ รอบเช้านะ ทั้งโมโห ทั้งรีบ แล้วก็เลิกงานมาก็เมื่อยแอแลพี่น้องค่ะ เมื่อวานนี่บ่ได้พักเบรกเลย ยิงยาวเลย โอ้ย กลับมาต้มมาม่ากินอีกคือเก่านั่นแหละ มาตอนเช้ามื้อนี้ก็เฮ็ดงานอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ สวัสดีพี่ๆน้องๆป้องปายวันจันทร์ มาเดินกินข้าวเช้า เดินทางไปเฮ็ดงานกันอีกมื้อหนึ่งแล้วก็หยุดแล้ว มื้อนี้อีนางกินเป็นข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวไข่ทอด ข้าวเหนียวไข่ทอด แล้วก็น้ำพริกแมงดา ผักสดพี่น้อง กินทอดนี่ล่ะ กินแล้วก็จะเดินทางไปเฮ็ดงาน มันอีหลีเด้อพี่น้องค่ะ วันเสาร์อีนางเฮ็ดงานแม่นบ่ ตอนเลิกงานเนี่ยอีนางก็ลงไปเอาผ้า เพราะว่าผ้าทุกอย่าง อุปกรณ์ทุกอย่างมันจะอยู่ที่ชั้นล่างหมดเลย อีนางก็ลงไปเอาผ้า เข็นผ้ารถใหญ่ๆน่ะ สองเข็น สองรอบ เข็นขึ้นมาเพื่อที่จะเตรียมพร้อมสำหรับวันอาทิตย์ ในเทิงชั้น 6 ชั้นสูงสุด แล้วพอมาเมื่อวานเนี่ยวันอาทิตย์ คนที่เฮ็ดงานชั้นอื่น ขึ้นลิฟต์ไปเอาผ้าอยู่ชั้น 6 แทนที่จะลง ขึ้นลิฟต์ลงไปเอาชั้นล่าง แม่นบ่ แต่ดันขึ้นไปเอาชั้นเทิง วันอาทิตย์อีนางมาเฮ็ดงาน เข้างานสาย เข้างานช้ากว่าหมู่ เพราะว่าบ้านอยู่ไกลกว่าหมู่พี่น้อง อีนางเตรียมผ้าไว้ เพราะว่าวันอาทิตย์มาจะได้บ่ต้องยุ่งเตรียมผ้าแม่นบ่ล่ะ จะได้มาแล้วก็เฮ็ดงานเลยอะนะ นางเตรียมไว้สำหรับของอีนางอะนะ วันอาทิตย์มา โอ้โห ผ้าบ่เหลือให้ใช้เลย ผ้าขนหนูผืนน้อย เทิงรถเข็น เทิงรถเข็นทำความสะอาดก็บ่มีเด้ บ่มีเลย ต้องลงไปเอาอีก เสียเวลาไปอีกครึ่งชั่วโมง เครียดแฮงเมื่อวานนี่ <laughs> พิมพ์เข้าไลน์กลุ่มเลย บอกฉันเตรียมผ้าของฉันเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวาน สองคันรถ วันนี้มาไม่เหลือผ้าฉันใช้สักผืน สักผืนว่าซั่น ทุกคนต้องลงไปเอาผ้าเอง ทุกคนต้องซ่อยเหลือเจ้าของ นางก็พิมพ์ไปจั่งซี้แหละ อีหลี กินข้าว นึ่งข้าวเหนียวไว้ตั้งแต่เมื่อวานน่ะ 6 โมงครึ่งอะ 6 โมง 37 มื้อนี้เลิกงาน พ่อใหญ่จะขับรถไปหา บอกให้พ่อใหญ่ว่า เธอต้องพาฉันไปซื้อโฮม <laughs> โฮมใหญ่ๆ เอามากางข้างนอก เอาไว้แต่หงเฮ็ดกับคงกับข้าว แซ่บ เมื่อวานนี้ได้แค่ 19 ห้องนั่นล่ะ เกือบบ่ทัน บ่ได้พักเบรกพร้อม เพราะว่าหยัง คาแต่จัดรถ อร่อย ฟ้าวกินก่อนพี่น้อง แซ่บๆ ได้ผักนะ เคิ้นผักหยังเหรอ ฮ่องเต้น้อยบ่ เสาร์อาทิตย์เข้างานสายแม่นบ่ เข้างาน 10 โมง ตั้งนาฬิกาปลุก 8 โมง 8 โมงเช้า แต่ว่าตื่นเองนะ 6 โมง ตี 5 ครึ่งจั่งซี้ พอมามื้อนี้ เข้างานเช้า ตั้งนาฬิกาปลุก 6 โมง บ่อยากตื่น <laughs> งงกับเจ้าของพี่น้อง วันหยุดคือกัน ตื่นมาเฮ็ดหยัง ตื่นมาแต่เช้า ตื่นมาเฮ็ดหยังวันหยุด อีนางว่าอีนางได้ยินเสียงพ่อใหญ่ลงมาหา เพิ่นบอกมาว่า คำสุดท้าย เบิดแล้ว ไป ไปรอรถกัน